ผมลดไป 20 โลด้วย Vision Board ครับ มีคนขอในไลฟ์สดมาว่าทำยังไงนะ Vision Board เดี๋ยวสอนให้ครับ ผมจะทำเป็น Vision Board อะรู้จักครับว่าทุกคนรู้จัก Vision Board ใช่ไหม Vision Board คือการตั้งเป้าหมายรายปีฮะอย่างปีที่แล้วผมตั้งใจลดน้ำหนักฮะจากตอนนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ แบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ถูกแล้วเออ แบบนี้แหละ ใน Vision Board นะครับให้เราวางเป้าหมายว่าต้องการทำอะไรบ้างในปีนี้นะฮะต้องการทำสิ่งไหนสำเร็จให้คุณใส่ลงไปครับ อย่างเป้าหมายในปีนี้ของผมจะเน้นเรื่องความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เรื่องของบริษัทส่วนตัวเป็นหลักนะครับต้องการทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะซึ่งผมจะทำเป็น2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกคือเอาไว้เป็นแบบว่าหน้าจอคอมและอีกอันนึงคือไว้ที่หน้ามือถือของเรานะฮะเพื่อที่เราจะได้เห็นเป้าหมายแล้วตลอดเวลาและที่สำคัญคือจะทำให้เราไม่หลุดโฟกัสนะครับมาดูวิธีทำฮะเข้ามาที่ Canva นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Vision Board เข้าไปครับ คุณจะเจอ template มากมายเนาะลองเลือกตามสไตล์ที่คุณชอบนะฮะชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นเนาะอ่ะผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันด้านบนนี่ตัวนี้เลยกดเข้าไปครับ เมื่อคุณเลือกเรียบร้อยแล้วนะให้คุณคลิกที่รูปนะครับ หลังจากนั้นกดที่คำว่าแทนที่ครับ และให้คุณนำรูปเป้าหมายของคุณใส่เข้าไปตัวแรกที่ผมจะใส่ก็คือเงินแล้วกันเนาะเป้าหมายหลักของทุกคนใส่มาก่อนเลยนะฮะและคุณก็ใส่รูปให้ครบทุกอันเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาเพิ่มข้อความกันกดที่คำว่าข้อความทำการพิมพ์ข้อความที่คุณต้องการเข้าไปได้เลย อันนี้ผมจะใช้เป็น relationship นะครับ โดยส่วนตัวผมจะใส่ข้อความในเป้าหมายที่ผมเน้นเป็นหลักนั่นเองนะฮะ อันนี้แล้วแต่คุณนะลองใส่ดูนะครับสำหรับ Vision Board ประโยชน์ของมันคือการที่ทำให้เราไม่หลุดโฟกัสครับ ผมจะมีไว้ทั้งที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็หน้าจอมือถือทำให้ตัวเรานะฮะได้เห็นตลอดเวลานะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่หลุดโฟกัสเนาะเพราะว่าในชีวิตเรานะครับ เราจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะแยะมากมายในแต่ละวันเนาะมันทำให้เราหลุดโฟกัสได้ง่าย เพราะฉะนั้นการที่เรามีเตือนใจไว้แบบนี้ มันจะทำให้เราเดินไปถึงเป้าหมายได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ลองเอาไปปรับใช้นะ Vision Board นะครับ ผมแนะนำให้ลองทำดูสำหรับผมเนี่ยผมทำมาแล้วก็รู้สึกว่ามัน work มากเนาะเลยอยากมาแชร์กับเพื่อนๆนะฮะอ่ะลองทำดูนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าปีนี้เราสำเร็จตามเป้าหมายหรือเปล่าเอ่ย